ผ้าคลุมแฟดไหมเพื่อน โอ้ผ้าคลุมแฟด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอให้เป็นความไว ความไว ความไวเท่านั้นที่ครองโลก ความไว สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ Channel DadDy ติดเกมกันด้วยนะครับ วันนี้ครับพบกับผมเช่นเคยครับกับเกม One Punch Man The Strongest ครับ วันนี้ครับมี ของมานำเสนอครับผมก็คือของทองนั่นเองครับนี่ครับอุปกรณ์สีส้มครับผมก็จะมีของธรรมดา หนึ่งร้อยแปดสิบ เศษก็จะได้เท่าไหร่วะเก้าตัวมะเก้า สอง สิบแปดโอเคเก้าตัวครับแล้วก็เป็นพวกชุดแฟตครับที่เราต้องการจะได้ไหมไปดูกันครับอีกสามชิ้นแล้วก็มีเซตป่าเถื่อนครับอีกสี่ชิ้นนะครับจุกๆไปเลยครับวันนี้ครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีนี่เลยครับ ขุมทรัพย์กิวครับนี่ครับได้แล้วเปิดได้แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดรุ้นไปพร้อมกันเลยครับว่าเราจะได้ผ้าคลุมแฟตความไวไหมวันนี้นะครับ ส่วนที่เราคุยกันไว้นะครับของเกลวินของเรานั้นก็คืออาวุธสามดาวครับที่ผมจะเอาไปลง สู้ศึกนะครับก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวให้อีกทีละกันนะครับอันนี้ครับก็แพ้ของคุณออก้าไปครับเนื่องจาก speed ของเขาไวมากๆเลยนะครับและก็ศึกดวลไร้สิ้นสุดครับก็ตกรอบตั้งแต่รอบสามสิบสองทีมเลยครับพบกับคุณนี้เลยครับโชกุนนะครับ นี่ครับพลังเขาสามสิบสองล้านครับแพ้ไปอย่างแบบน่าเสียดายนิดหน่อยนะครับก็ยังไงก็วันนี้หลักๆก็ขอเป็น ลุ้นของทองของส้มนี้ก่อนเลยละกันครับก็มาช่วยกันลุ้นครับเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าคนนี้ด้วยนะครับผม ก็ยังไงครับหลักๆนะครับขอเป็นชิ้นนี้เลยครับที่ต้องการนะครับความไวครับความไวขอไม่งั้นก็ต้องเป็นนักบวชอีกสองชิ้นก็คือชิ้นบนสองชิ้นนะครับนักบวชนะครับ ก็ถ้างั้นครับก่อนจะไปชมกันนะครับขอ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะครับผม ไปครับเราก็ไปเริ่มกันก่อนเลยนะครับตรงนี้เลย เอาเป็นสีม่วงก่อนสักชิ้นสองชิ้นนะโอเคครับลุยกันเลยครับ ไปครับผมชุดสูตรครับโจมตีต้านทานหลังจากนั้นเรามากด ชิ้นส่วน นี่ก่อนนะแผ่นทักษะก่อนนะปึ๊บ โจมตีสวยดีสวย แล้วก็มาเป็น ส้มสักชิ้นเลยไปนักบวช ชุดสูตร เอช พี เอช พี ธรรมดาโอ้โหแทบร้องไห้ครับผม ไปเราอย่าไปย่อท้อครับนักบวชโอ้โหโจมตีคิติคอสมันก็มาดีนะ โอ้นี่สักทีไหมสักทีไหม สักทีไปลั่นโอ้โหแฟดโอ้โหเสื้อแฟด โอ้โห เอช พี ความไว มึงไม่มาพาคุมล่ะครับพี่ ไปธรรมดานักบวชไปป่าเถื่อนโจมตีผลต้านทาน เฮ้ยมันมาดีอยู่นะ นักบวชโอ้โหป้องกันคิติคอน ไปอาตาวิน เอช พี โอ้โหเนี่ยมันต้องเป็นผ้าคลุมแฟดดิกดไปเลยผ้าคลุมแฟดโอ้โหรองเท้าแฟดโอ้โห เหลืออีกชิ้นเดียวเก็บไว้ก่อนเอามาเปลี่ยนบ้างเป็น ป่าเถื่อนป่าเถื่อนก็เอาโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์มาโจมตี critical มาก่อนแล้วกันนะ เสื้อไปป้องกันป้องกัน เราต้องดับดวงครับดับดวงก่อนป้องกันมาเยอะมากเลยครับ ป้องกัน สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ไง ป้องกันไปอีกป้องกันมา เอช พี เออ เออ มาอีกนักโทษ เอช พี อัตรา critical รองเท้ารองเท้ารองเท้าป่าเถื่อนไป ฮึบ เอช พี เอช พี ธรรมดาไม่ไม่ตรงเซตเลยอ่ะพี่น้อง กางเกงไป บึบป่าเถื่อน เอช พี ความไว ไปธรรมดาไปโอ้โหต่อสู้เป็นทั้งลบก็ไม่ได้โจมตีตนต้านทาน อุปกรณ์ป่าเถื่อนไหมครับโจมโอ้ป้องกันอัตรา damage ไป มัธยมโจมตีความไวความไวมาเยอะนะแต่ทำไมผ้าคลุมแฟดผมไม่มา เอช พี ป้องกันไปครับเรื่อยๆนักดาบ เอช พี ป้องกัน สายฟ้าโจมตีต้านทานอันนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้สุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยว แฟดจ้าผ้าคลุมแฟดมึงมาเสื้อทำไม เนี่ยเนี่ยเนี่ยผ้าคลุมจ้าผ้าคลุมจ้า โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มซับกิวกันก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับมาครับกลุ่มซับกิวกันต่อเลยแล้วกันครับไปครับลุยกันเลย ลุ้น ไปครับ เฮ้ยผ้าคลุมแฟดของข้าพเจ้าผ้าคลุมแฟดนี่ออก้าเนี่ยครับโอ้โหออก้านี่ได้แต่ของดีๆจริงๆครับคุณคนนี้ ไปครับเราอย่าไปใส่ใจครับเราต้องเอาของเราให้ได้ผ้าคลุมแฟดมา ห้าสี่สามสองผ้าคลุมแฟดผ้าคลุมแฟดผ้าคลุมแฟดโอ้โห เอพีโอ้โหมันก็ได้ความไวบ่อยนะ อืม ไปข้างๆเลยโอ้โห อีกชิ้นเดียวมันจะได้ไหมเนี่ย โอ้โหออก้าเขาได้จากของดีๆดูดิโจมตีโจมตีธรรมดา ได้สีทองสองชิ้นเลยของข้าพเจ้านี่ไม่มีอะไรเลย ส่วนมากสีทองมันอยู่ซ้ายสุดสีทองโอ้โหกางเกงอุปกรณ์สีส้มกางเกง ป้องกันบล็อก สุดท้ายครับความหวังสุดท้ายของเราครับ อืมว่าคุมแฟดจะมาไหม นักบวชก็ไม่มา ผ้าคลุมแฟด ผ้าคลุมแฟดผ้าคลุมแฟดผ้าคลุมแฟดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ พร้อมแล้วครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหนึ่งสอง หลับตาก่อนผ้าคลุมแฟดไหมเพื่อนโอ้ผ้าคลุมแฟด ขอให้เป็นความไวความไวความไวเท่านั้นที่ครองโลกความไวเท่านั้นที่ครองโลกความไวโอ้ย เอช พี ป้องกันเปอร์เซ็นต์เย้กูได้ มาดีแต่ไม่มาดีกว่า หมดละความหวัง เลิกเล่นซะดีบอ หมดแล้วครับความหวังเราครับทลายความฝันพังทลายไปอีกหนึ่งครั้งครับ เอ้ยความไวก็มาเยอะไม่มาคุมแฟดได้หน่อยวะ โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้ครับไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มาลุ้นแค่นี้แหละครับ เราก็เป็นมวยรองต่อไปครับ เนื่องจากผ้าคลุมแฟลชก็ไม่ได้สักทีนะครับ เหนื่อยใจจังเลย ท้อแท้ท้อแท้ท้อถอย โอเคครับ วันนี้ก็ยังไงก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เนื่องจากไมค์ผมมันมีปัญหาเนาะ ก็เลยใช้ไมค์หูฟังไปก่อน วันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ครับ ช่อง DadDy ติดเกมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม